ตอนนี้เราเข้ามาถึง ทาง ที่จะลงทะเลแล้วครับ แล้วก็เราจองห้องพักไว้ที่นี่นะครับ เป็น อะไรนะทรายขาว หาดขาวอะไรนะ
ทรายขาวรีสอร์ท
ทรายขาวรีสอร์ท ครับนี่แล้วเราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับ เป็นหาด เป็นทรายขาวรีสอร์ท ครับ นี่ครับผม มาแล้วครับ มาถึงจันทบุรีแล้วครับ ที่พักเป็นประมาณนี้
บ้านนอกในกรุงเราก็ไป
ถึงนี่ก็เที่ยงพอดีครับ
คิดจะทำอะไรก็ทำไป
โอ้โห
ทำกับข้าวร้องเพลงก็เที่ยวไป
ลมเย็นมาก
มีทุ่งนาป่าเขารำเนาไพร ก็มันสบาย สบายสบายสไตล์อรรณนพ สบายสบายสไตล์อรรณนพ
นี่โอ้ย้อนแสงไปหน่อย
สบายสบายสไตล์อัน
โคมไฟละมั้ง ก็เวลาประมาณ6 โมงนะครับ ที่หาด เจ้าหลาวนะครับ เป็น บ้านทรายขาวนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ว่า ตอนเย็นของ ทะเลจังหวัดจันทบุรีเป็นแบบไหนบ้างดูพระอาทิตย์ครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับดูโอ้โหสวยครับสวยมาก โอ้ ก็ ฝนก็ พอมีครับประปรายครับ ถือว่าเยอะ เวลานี้ก็แดดร่มลมตกนะครับ
อากาศบ้านเรามันร้อนจังฉันบรรยากาศมันพังได้ยังไง
สวยงามมากครับผม
ดวงอาทิตย์ส่องแสงโคตรแรงสะใจร้อนชิบหายร้อนบรรลัยไม่หมดกัน บ้านเรามันร้อนร้อนจริงๆร้อนจังจัง ร้อนยันหลังร้อนยันหัวร้อนทั้ง
สวยมากนะครับดูดิ
ไม่รู้จะไปทางไหนในประเทศไทยเรานี้ร้อนทุกปีร้อนละอุทั่วแผ่นดิน
ครับ
อยากไปอยู่นิวซีแลนด์ดินแดนแห่งทะเลสาบนับร้อย
อากาศดีครับ
เมืองออกแลนด์มันคอย
โอ้ทะเล
เติมเต็มชีวิตชีวาที่สุด
โอ้ นี่ครับทะเล
อากาศจะบริสุทธิ์ น่าจะเย็นสบายดีกว่า ถ้าอยู่ต่อประเทศไทยก็ร้อนใจร้อนกายทุกวัน
ชเว นี่คือบรรยากาศ ของทะเลจันทบุรีนะครับ ตอน6 โมงเช้านะครับผมนี่โอ้โห น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะ
ไปเที่ยวภูเขา สายลมทะเล มีนกบินอยู่บนท้องฟ้า ก่อนเมฆลุกส่งงานตา บนนภามีแต่ลมเย็นเย็น ภูเขาสายลมสองเรา หน้าหนาวผมพาให้ดี หน้าฝนก็ตกจนท่วมทุกทีหน้าร้อนทุกปีคงไม่ต้องพึ่งแอร์ ให้อยู่กับธรรมชาติ ที่งดงามสมคำร่ำลือ ท่องเที่ยวไปตามความฝันกับตะวันที่ข้ามวันผ่านไป มีระยะ เวลาของมันเหมือนฉันที่ตามหาฝันเรื่อยไป จึงอยากท่องเที่ยวเรื่อยไป ตามใจ ตามจินตนาการ ไปอยู่กับภูเขา สายลมทะเล ทุกวันทำให้ฉันมีสุข ไม่มีทุกข์ มีแต่สุขเพราะว่าฉันได้ท่องเที่ยวไป ตามใจ ที่ต้องการ เราไปเที่ยวภูเขาเราไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวน้ำตกป่าเขาลำเนาไพรจิตใจที่เบิกบาน อยากจะพัก
นั่นแหละครับเรือประมง
จิต อยากจะพักใจ
ก็หลายลำเลยครับนี่
ออกไปชาร์จแบตเตอรี่หัวใจเอาให้เต็มช่ำปอดแล้วค่อยกลับมาสู้ใหม่ด้วยจิตใจที่เข้มแข็ง
นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไร ที่เราจะซื้อไป ทำรับประทานกันได้นะครับเช้านี้
มีแรงสู้ต่อไปอย่าท้อขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆคนไทยสู้สู้ไป
เวลานี้ประมาณ6 โมงนิดๆนะครับ ไม่รู้จะมีอะไรเหลือหรือเปล่านะฮะไปเดินไปดูกัน
อดทนกันไป
ไม่มีอะไรแล้วเหรอ
และขอให้โชคดี
มีอะไรขายป่ะ
ทุกคน
ฮะไม่มีละ อ๋อ ไม่มีอะไรละเราก็กลับดีป่ะ แค่นี้แหละมาสายหรือมาเช้าไป นี่ครับ สูดกลิ่นไอทะเลเต็มที่นะครับ นี่ก็เวลาประมาณ7 โมง สวยมากครับผม ดูหาดทรายครับโอ้โหโอ้ยเนียนกริบนี่ครับ บรรยากาศสดชื่นครับโอ้ทริปนี้นี่คุ้มเลยครับ ที่พักก็โอเค ถือว่าคุ้มมากครับ ก่อนจะกลับบ้านเราก็แวะจุดชมวิวเนินนางพญานะครับ นี่เวลาประมาณ 9:30 9:30โอ้ก็สวยนะ โอ้โห วิวนี่เลย ไม่มี ทางแผนที่เส้นทางท่องเที่ยวต่างๆนี่ตรงนี้นะครับ ข้างบนไปยังนู่นอ่ะ
เรื่อง
จะไปข้างบนหน่อย
ไม่ร้อน อุ้ยยายดูหมายืนถังขยะ
ยิ้มได้ everyone.
ไป ก็เป็นเนินชันๆนะครับ
ไปเที่ยวภูเขาสายลมทะเลมีนกบินอยู่บนท้องฟ้าตอนเมฆรูปทรงนั้นนมตาบนผามีแต่ลมเย็นเย็นภูเขาสายลมสองเราหน้าหนาวห่มผ้าให้ดีหน้าฝนก็ตกจนท่วมทุกทีหน้าร้อนทุกปีคงไม่ต้องพึ่งแอร์ให้อยู่กับธรรมชาติที่งดงามสมคำร่ำลือท่องเที่ยวไปตามความฝันกับตะวันที่ข้ามวันผ่านไป
โอ้โห โอ้สวยมาก เดี๋ยวลองซูมดูนะครับ มีเรือลำหนึ่ง กำลังล่องลอยมา
มีระยะเวลาของมันเหมือนฉันที่ตามหาฝันเรื่อยไป จึงอยากท่องเที่ยวเรื่อยไปตามใจตามจินตนาการ ไปอยู่กับภูเขาสายลมทะเลทุกวันทำให้ฉันมีสุข ไม่มีทุกข์มีแต่สุข เพราะว่าฉันได้ท่องเที่ยวไป
นี่คือจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ใกล้ๆกับจุดชมวิวเนินนางพญา <coughs> อยู่ติดกันเลยนะ จะมีเป็นโขดหินนะ ตอนเช้ากับตอนเย็นน่าจะบรรยากาศดีครับ สวยครับ สวยครับ สวยมาก
บ้านนอกในกรุงเราก็ไป คิดจะทำอะไรก็ทำไป ทำกับข้าวร้องเพลงท่องเที่ยวไป มีทุ่งนาป่าเขารำเนาไพร